สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันพฤหัสที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกสี่ วันนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่า ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเรียกว่าตามทิศทางเดียวกันกับตลาดย่านเอเชีย หลายๆตลาดก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น เรียกว่ามีความคลายกังวลนะหลังจากที่ทางด้านของ ประธานธนาคารกลางสหรัฐเองก็มีการแถลงออกมาว่า จะยังคงใช้นโยบายเหมือนเดิมนะครับในเรื่องของดอกเบี้ยโดยก็ไม่มีการ ปรับขึ้นแต่อย่างใดนะฮะรวมถึงการยังคงเจรจาในการเดินหน้าซื้อพันธบัตรนะตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือว่า คิว อี นี้อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งแม้ว่าเงินเฟ้อจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นก็ตามนะแต่ว่าในส่วนของนักลงทุนเองต้องบอกเลยว่าวันนี้บ้านเราดัชนีขึ้นไปทดสอบจุดสูงสุดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดแต่ก็ไม่สามารถ ยืนแล้วผ่านไปได้นะแต่ก็มีแรงขายทำกำไรออกมาในจุดนั้นบนตัวแปรที่ต้องบอกเลยว่าต้องมานั่งติดตามกันนะในส่วนของการแพร่ระบาดของเจ้าไวรัส โคโรนานะ สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ทางด้านขององค์การ อนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ หรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ มีการเปิดเผยว่าปัจจุบันมีการตรวจพบเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ DELTA นะครับใน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประเทศและดินแดนนะฮะได้ว่าส่งผลทำให้ DELTA นี่มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นสายพันธุ์หลักของการแพร่ ระบาดทั่วโลกนะครับตรงจุดนี้เรียกว่าสร้าง ตัวแปรนี้ไม่อาจที่จะ ละทิ้งสายตาไปได้เรียกว่ายังคง ติดตามกันต่อไปเรื่องของการแพร่ระบาดตรงจุดนี้แม้ว่า จะมีการฉีดแล้วแล้วก็สามารถกลับมาติดได้ผมว่าเรื่องราวของการ ได้รับวัคซีนครบโดสนะอาจจะต้องยังคงต้องมีการสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็หมั่นล้างมือนะบ่อยๆในจุดนั้นเวลาไปสัมผัสสิ่งของข้างนอกนะครับผมตรงจุดนี้ซึ่งในส่วนของผลประกอบการบริษัททะเบียนนะเรียกว่าวันนี้ทางด้านของกลุ่มทิสโก้ก็มีการประกาศตัวเลขออกมาแล้วว่ากำไรเขาเนี่ยลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่านะซึ่ง วันนี้เองหุ้นแบงก์ในหลายตัวต้องบอกเลยว่าแบงก์ใหญ่ๆก็ ปรับตัวขึ้นมานะครับผมตรงอยู่นี้เรียกว่าระหว่างชั่วโมงถือว่าแบบเป็นอะไรที่ แม่มีแรงซื้อเข้ามาแต่ว่าก็ต้องมาติดตามกันว่าตัวเลขนี้จะเป็น อย่างไรนะแต่ว่าในส่วนของธนาคารกรุงเทพเองนะเรียกว่าวันนี้มีการ ออกมาตรการด่วนนะตามแนวทางของแบงก์ชาติมีการพักชำระหนี้สองเดือนเพื่อช่วยลูกค้านะครับเราผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะและลูกค้ารายย่อยที่ต้องปิดกิจการตามมาตรการของรัฐนะเรียกว่า ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือได้ว่าพักหนี้สองเดือนนะครับผมถือว่าเป็น สัญญาณที่ดีนะครับตรงจุดนี้ถือว่า ก็เป็นแบงค์แรกที่ประกาศเปิดตัวออกมาผมเชื่อว่าแบงค์ใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นตัวของไทยพาณิชย์ เค-Bank นะครับ เค ที บี นะครับหรือว่าแบงค์รัฐเองเนี่ยคงจะ มีแนวทางนี้ออกมาในจุดนั้นผมเชื่อว่าก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามดูเรียกง่ายว่าถ้าเกิดลูกหนี้รอดนะผมว่าฝั่งเจ้าหนี้หรือผู้ปล่อยกู้เองก็ รอดไปด้วยก็ต้อง ช่วยเหลือดูแลกันและกันในยามที่ประสบกับภาวะวิกฤตตรงจุดนี้นะครับสำหรับทุกคน ซึ่งในส่วนของตัวแปรในวัน พรุ่งนี้นะครับก็ต้องมานั่งติดตามกันนะฮะในส่วนของที่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในวันพรุ่งนี้เองจะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยว่า เป็นการประชุมของสคบนะผ่านระบบ video conference นะเพื่อจะรับฟังสรุปภาพรวมสถานการณ์นะภายหลังที่มีการประกาศล็อกดาวน์แล้วก็เคอร์ฟิวใน สิบ จังหวัดตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาก็มาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งอยู่นี่ว่าเอ๊ะว่า ล็อกดาวน์ไปแล้วเนี่ยสถานการณ์เป็นอย่างไรนะครับแต่ว่า ในส่วนของวันนี้เองศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า เองมีการรายงาน ผู้ติดเชื้อรายใหม่ได้ว่ามีจำนวนทั้งสิ้น เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก รายนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขระดับที่สูงอยู่ตรงจุดนี้นะตรงดูที่ว่า หลังจากที่มีการล็อกดาวน์แล้วนะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่จะ ลดลงหรือไม่นะผมเชื่อว่าตรงจุดนี้นักลงทุนในต่างให้ความสนใจนะครับแล้วก็ติดตามกัน ในส่วนของข่าวต่างประเทศเองนะครับในนอกจากทางด้านขององค์การอนามัยโลกวันนี้ทางด้านของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะแห่งชาติจีนนะมีการรายงานว่า จี ดี พี ไตรมาสสองนะครับเรียกว่าของจีนขยายตัว เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับรายปีนะทำสถิติขยายตัวติดต่อติดต่อกัน ห้า ไตรมาสโดยได้รับแรงหนุนจาก ผลิตภาคอุตสาหกรรมและการส่งออกที่ขยายตัวอย่างแข็งแกร่งอย่างไรอย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของ จี ดี พี ไตรมาสสองของจีนยังชะลอตัวลงจากไตรมาสแรกที่มีการขยายตัวแข็งแกร่งสุดเป็นประวัติการณ์ถึง สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ จี ดี พี ของจีนในไตรมาสสองยังขยายตัวน้อยกว่าที่ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขาคาดว่าจะขยายตัวประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าของจีนออกมาขยายตัวเพียงแค่ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่งในส่วนของเศรษฐกิจไทยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าทำวันนี้ทางด้านของธนาคารโลกหรือว่า World Bank เองมีการปรับลดการขยายตัว จี ดี พี ของไทยลงหรือว่าลงเหลือ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะจากเดิมที่คาดการไว้เมื่อเดือนมีนาคม จี ดี พี จะขยายตัวอยู่ที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากประเมินว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้จะได้รับผลกระทบอย่างหนักนะต่อไป จนเรียกว่า หรือว่าเป็นผลพวงมาจากทางด้านของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับตรงจุดนี้เรื่องราวของ ตอนนี้เองพูดง่ายๆว่าบ้านเราเนี่ยยังคงติดตามเรื่องของการแพร่ระบาดผู้ติดเชื้อรวมถึงผู้ที่เสียชีวิตตรงจุดนี้รวมถึงเรื่องของข่าวคราวนะการนำเข้าวัคซีนนะต้องดูด้วยว่าจะมีการเข้ามาในแบบมาตามนัดหรือไม่ตรงจุดนั้นสำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้ปิดทำการ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะดัชนีถือว่าวันนี้ปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เจ็ดสิบสองจุดศูนย์หนึ่ง จุดเพิ่มขึ้น สองจุดสามหนึ่ง จุดคิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ดีกว่าเมื่อวานครับวันนี้เทรดไป แปดหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบเอ็ดจุดสองห้า ล้านบาท พระเอกที่เป็นตัวเคาะกันแบบว่าสนั่นลั่นทุ่งวันนี้ก็คือ DELTA นะครับราคาหุ้นปิดที่ หกร้อยห้าสิบสอง บาทเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบแปด บาทคิดเป็น สิบสามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ หกพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด ล้านบาท หลักทรัพย์ที่สองครับ จี พี เอส ซี ราคาหุ้นปิดที่ เจ็ดสิบเก้า บาทเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า สตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ สามพันสองร้อยสิบจุดเจ็ดสาม ล้านบาท หลักทรัพย์ที่สามนะครับ ปตท.หรือ พี ที ที ราคาหุ้นปิดที่ สามสิบเจ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ลดลง ยี่สิบห้า สตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายก็กว่า สามพัน ล้านบาท ในส่วนของหลักทรัพย์ที่สี่นะครับ เค แบงก์ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท เพิ่มขึ้น ห้าสิบ สตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สองพันสามสิบแปดจุด สี่หก ล้านบาท หลักทรัพย์ที่ห้านะครับที่ซื้อขายกันสูงในปัจจุบันนี้นั่นคือของเงินติดล้อนะครับเรียกว่าเวลานี้ราคาหุ้นปิดที่ สี่สิบ บาท ห้าสิบ ลดลง ห้าสิบ สตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ ห้า หลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวของ DELTA จี พี เอส ซี ปตท เค แบงก์ เงินติดล้อตรงจุดนี้ผมเชื่อว่าวันพรุ่งนี้ทิศทางหุ้นจะเป็นอย่างไรยกมีต่อสายไปถึง อาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์กูรูประจำรายการมาดูด้วยว่าเอ๊ะว่าวันพรุ่งนี้เองจะสามารถผ่านได้ไหมในส่วนของแนวต้านตรง หนึ่งพันห้าร้อย แปดสิบ จุดตรงจุดนี้สักครู่ครับ
ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับท่านบกเป็นยังไงบ้างวันนี้ฮะสถานการณ์
สถานการณ์วันนี้สามารถปิดเขียวได้เล็กน้อยเรียกว่าพระเอกมาแล้ว DELTA อาจารย์
อ่ะ เดี๋ยวเล็กๆนะ
เขียวเล็กๆ
เดี๋ยวเล็กๆระหว่างวันก็ขึ้นไปแถวพันห้าร้อยแปดสิบนะที่ได้เล่าให้ฟังว่าจะไปแถวนั้นแหละนะ
ครับผม
แล้วก็วอลลุ่มเทรดก็งอกวันนี้เนี่ยเป็นถั่วงอกมาหมื่นล้านนะ
<laughs>
เมื่อวานนี้ทั้งวันเจ็ดหมื่นสองวันนี้แปดหมื่นสามเนี่ยเออถั่วงอกมาหมื่นล้าน โดยที่ว่ามีตัวจี๊ดนะเจ้าเก่าขาประจำหน้าซ้ำหน้าเดิมคือ DELTA มาเป็นตัวทำเกมใช่ไหมวันนี้เนี่ย
อ่าใช่ครับอาจารย์ครับ
เออบวกกันขึ้นไปแรงนะครับ แสดงว่ากฎเกณฑ์กติกาเรียกได้ว่าเขาจะปรับปรุงการคำนวณดัชนีก็ยังเหมือนเดิมนี่ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์ครับ
ที่ว่าตอนตลาดไปทำ Public Hearing บอกโอ้โห DELTA ตัวเดียวก็เสียวได้ปวดกันทั้งตลาด เวลาลากขึ้นมาก็เขียวเวลาทุบลงไปก็แดงนี่นะตลาดหลักทรัพย์ก็ไป บอกว่าเออต่อไปนี่แค่ Market Cap อย่างเดียวไม่ไหวแล้วแล้วก็ free float มาร่วมด้วยอย่างเงี้ยก็เห็นเงียบๆมี เป็นเรื่องเวลาก็ ก็เอามาหาเรื่องกันทีนึงพอหมดเรื่องหมดราวก็เงียบกันทีนึงนะ ก็เข้าใจว่าถ้า DELTA ปั่นป่วนอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็คงจะหยิบมาคุยกันใหม่ใช่ไหมฮะอะไรแบบนั้นนะ แล้วก็อื่นๆมีเรื่อง อ่าฮือฮากันก็คือเรื่องของไฟเซอร์ใช่ไหมหมอบุญวนาสินเนี่ยเจ้าของโรงพยาบาลธนบุรี แล้วแกเป็นนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนไปบอกว่าคุยกับไฟเซอร์เรียบร้อยสั่งมานะฮะอย่างโรงพยาบาลธนบุรีนี่เคยจากโมเดอร์นาก็มาแฟนคลับ แฟนของ ผู้ป่วยผู้ป่วยอยากมาฉีดโมเดอร์นาเปลี่ยนเป็นไฟเซอร์ได้นะก็เลยปรากฏว่าส่งผลให้หุ้นตัว ที เอส จี เนี่ยกระเตื้องกันขึ้นมาอย่างแรงเลยใช่ไหม แต่แต่ไม่รู้จริงเท็จประการใดนะเพราะว่าในช่วงเช้าขึ้นไปเกือบสามสิบห้าช่วงท้ายยุบลงมาสามสิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์นะ ก็คงต้องถามไฟเซอร์เขาอีกหน่อยนึงว่าเออตกลงนี่ตกลงกันเรียบร้อยหรือยังใช่ไหม เออมันมีโอเคนี่คือเราโอเคข้างเดียวเขายังไม่โอเคนี่ก็แปลว่ายังไม่โอเคนะใช่ไหม
ครับผม
เออนี่ก็ต้องไปดูกันหน่อยหนึ่ง อื่นๆก็ มี เอ่อหุ้นอย่างทียงทียูฟื้น นะครับ ขึ้นมาทำ new high ในรอบหลายปี แล้วก็มีแบงก์วันนี้ก็เริ่มทยอยประกาศงบ ตามสูตรเขาต้องให้พวกพวกอย่าง เค เค พี อะไรเงี้ยนะ พวกเกียรติตากินทิสโก้เขาจะเขาจะให้แบงก์เล็กนะประกาศก่อนนะเออเหมือนเหมือนเป็นกติกาเขาเป็นไงก็ไม่รู้ แล้วก็วันรุ่งขึ้น ตอนต่อมาหรือไม่งั้นข้ามไปสัปดาห์หน้าค่อยแบงก์ใหญ่มาเป็นยวงอะไรเงี้ยเบอร์ก็อาจจะตอนเย็นวันนี้ นะครับนี่ก็เป็นภาพรวมๆตลาดก็ถือว่าตามโผแหละ ขึ้นไปก็ target เป้าแรกแถวประมาณพันห้าร้อยแปดสิบ ขึ้นไปแถวนั้นก็อ่อนกันลงมาหน่อยนึง พอ อ่อนลงมานี่แถวประมาณเนี้ยเออก็ทำหน้าที่เป็นก็เรียกเป็นแนวรับนะนั่นบก.พวกนี้แหละนะอืม มาเป็นแนวรงแนวรับกันอยู่แถวแถวเนี้ยประมาณพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบนะฮะโดยประมาณนะ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งห้าเจ็ดสองเนี่ยที่ที่ราคาปิดตอนนี้ก็เรียกราคาปิดแนวรับพอดีนะฮะ
ครับผม
ในวันพรุ่งนี้ถ้าจะย้อยๆหน่อยก็เออไม่ต่ำกว่าพันพันห้าร้อยเจ็ดสิบพอให้เสียวๆนิดนึงอะไรประมาณนี้นะ แต่แล้วก็กรอบต้งกรอบด้านที่ดาบแรกก็อยู่แถวเดิมนี่แหละ แต่ว่าประมาณพันห้าร้อยแปดสิบนะถ้าขยับโยกย้ายนิดนึงก็เป็นแถวประมาณพันห้าร้อยแปดสิบสาม แปดสิบห้าอะไรประมาณเนี้ย น่าจะแกว่งกันอยู่ราวๆประมาณสักสิบจุดนะในวันพรุ่งนี้ แต่ว่าโดยรวมๆก็น่าจะวกกลับทางขาขึ้นนั่นแหละนะครับแล้วก็ แต่เขาบอกว่าวันศุกร์ ส่งท้ายเนี่ยคนคนไม่ค่อยสบายใจนะ เพราะเวลารัฐบาลจะประกาศโน่นประกาศนี่เรื่องแรงๆเนี่ยมักจะไปประกาศเอาวันศุกร์ใช่ไหม
อืมครับผม
หรืองั้นก็วันเสาร์อาทิตย์นะฮะทั้งที่จริงๆแล้วไอ้เนื่องจากว่าสบคเขามีการประชุมกันวันวันศุกร์ไงเรื่องของเรื่อง เวลามีมติมติก็เลยชอบไปมีเอาวันศุกร์นะ แต่ว่าวันพรุ่งนี้คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง เพราะว่าที่ว่าจะประกาศสิบจังหวัดประกาศไปแล้วเนี่ยประกาศเรื่องว่าเออจะขยายพรกฉุกเฉินก็ขยายกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับผม
ก็ จะมีอะไรอีกล่ะเออจะปิดน่านฟ้าคงไม่ปิดแล้วมั้งตอนนี้เห็นบอกว่ามาแล้วนี่ภูเก็ต แล้วก็วันที่สิบห้าก็มาสมุยอะไรกันแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
นะครับนี่ก็เป็นภาพรวมๆมองข้ามช็อตในพรุ่งนี้เรียบร้อยเสร็จสรรพนะท่านประกรณ์นะ
ครับผม
ครับผมครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมฮะนั่นคือมุมมองของ อาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์กูรูประจำรายการนะฮะเรียกว่าผมเชื่อว่านักลงทุนได้ฟังเรื่องของแนวรับแนวต้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพรุ่งนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ด้วยพรุ่งนี้วัน สลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะออกนะฮะตรงจุดนี้ว่าตลาดหุ้นอาจจะซึมๆนะพอ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลออกเนี่ยก็กลับมากันอีกรอบหนึ่งเข้าสู่โหมดของตลาดหุ้นตรงจุดนั้นนะครับตรงจุดนี้ในส่วนของมาถึงมุมมองของคุณกรภัทร วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ โนมูระพัฒนสินกันบ้างนะครับคุณกรภัทรเองมองทิศทางตลาดหุ้นนะครับในวันพรุ่งนี้คาดว่าจะยังคงมีความ ผันผวนนะครับเรียกว่าเนื่องจากยังไม่มีปัจจัยใหม่นะครับเรียกว่าทำคือไม่มีแรงกระตุ้นอ่ะพูดง่ายๆพอขาดปัจจัยบวกก็ไม่มีกำลังใจแบบว่าเข้ามาเล่นคงทำให้ตลาดนี้ผันผวนนะครับ ในขณะเดียวกันนะยังคงต้องมานั่งติดตามตัวเลขของผู้ติดเชื้อนะครับรวมถึงการจัดสรรวัคซีนและการรับมอบวัคซีนนะเพื่อที่จะ เร่งฉีดให้กับคนในประเทศนะครับนอกจากนี้คืนนี้ยังคงต้องมานั่งติดตามถ้อยแถลงของเจอโรม พาเวลต่อสภาคองเกรสด้วยว่าจะยังคงมีมุมมองเหมือนเดิมหรือไม่ในจุดนี้เรื่องของดอกเบี้ยนะครับเรื่องของ คิว อี ในจุดนี้ เรียกว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะครับคุณกรภัทรมองทิศทางมองภาพรวมตลาดในวันพรุ่งนี้มีแนวโน้มนะครับดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพัน แนวต้านนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด จุดส่วนแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันห้ ร้อยห้าสิบ จุดนะครับนี่คือ มุมมองของคุณกรพัฒน์นะก็มีมือหนึ่งของโนมูระเขานะครับทีนี้นี่คือกูรูท่านที่สองนะมาถึงช่วง สี่หุ้นสุดสวิงนะครับโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการก่อติดหน้าจอหน้ากระดานนะครับเรียกว่าถือว่าเป็นอะไรที่ต้องบอกเลยว่า มีความน่าสนใจนะสวิงตัวแรกนะต้องบอกว่าเป็นพระเอกมาแล้วนั่นคือตัวของ DELTA วันนี้ DELTA ปิดที่หกร้อยห้าสิบสอง บาทนะเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบแปด บาทคิดเป็น สิบสามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสวิงตัวที่สอง นะครับนั่นคือตัวของ ไอ เอ็น โอ ซี นะครับวันนี้ volume แบบโอ้โหเข้ามาแบบหนาแน่นเอียดมากๆนะครับ ไอ เอ็น โอ ซี ปิดที่หนึ่งบาทยี่สิบแปดตังค์เพิ่มขึ้นสี่สตางค์คิดเป็น สามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสวิงตัวที่ สามนะสตาร์คอยู่ในวันนี้แหมวันนี้อยู่ volume แบบอัดมาแบบเนืองแน่นนะต้องดูที่ว่าวันพรุ่งนี้จะ ขยับไปได้ต่อหรือไม่วันนี้ตลาดหุ้นวันนี้ราคาหุ้นสตาร์คปิดที่ สี่บาทสิบหกตังค์เพิ่มขึ้นยี่สิบ ยี่สิบสองตังค์คิดเป็น ห้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนสุดสวิงตัวที่สี่ ไอ เน็ต นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สี่บาทห้าสิบหกตังค์นะครับเพิ่มขึ้นสิบสี่สตางค์คิดเป็น สามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าวันนี้ volume มาวันแรกนะต้องบอกว่าพรุ่งนี้จะมีความต่อเนื่องหรือไม่นะไม่ว่าจะเป็นตัวของ Stark ตัวของ ไอ เน็ต นะครับตัวของ ไอ เอ็น โอ ซี นะหรือแม้แต่ DELTA เองนะด้วยว่าการขยับมารอบนี้ น่าติดตามด้วยว่ามีผล ต่อ การคำนวณของดัชนีนะครับตรงจุดนี้เรียกว่าเป็นตัวทำทำเกมอะนะสำหรับตัวของ DELTA ต้องดูที่ว่าวันพรุ่งนี้จะทำเกมได้ดี อย่างต่อเนื่องหรือไม่ก็เป็นที่ต้องมานั่งติดตามกัน มาถึงช่วงที่สองของรายการนะก็คือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวช นักเทคนิคของ Maybank นะกิมเองวันนี้เขาได้นำมาสองตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของ เอ พี นะครับเรียกว่ากราฟเอง ในรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์มองดูโมเมนตัมนะครับเป็นบวกนะให้แนวรับ เอ พี ที่ แปดบาทสามสิบ นะครับแนวรับถัดไปอยู่ที่ แปดบาทห้าสตางค์ส่วนแนวต้าน เอ พี อยู่ที่ แปดบาทห้าสิบ ถ้าเกิดว่าผ่านไปได้เจอกันป้ายหน้า แปดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของ เอ พี ปิดที่ แปดบาทสี่สิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า สตางค์นะคิดเป็น สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเทคนิคสุดแซ่บตัวที่สองนะครับคุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ เจมาร์ท นะครับเรียกว่าทำรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์แนะนำเลยให้เก็งกำไรจังหวะย่อตัวนะครับให้แนวรับ เจมาร์ท ที่ สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ส่วนแนวรับถัดไปที่ สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ซึ่งแนวต้านของ เจมาร์ท อยู่ที่ สามสิบแปด บาทผ่านไปได้เจอกันป้ายหน้า สี่สิบ บาทวันนี้ราคาหุ้นของ เจมาร์ท ปิดที่ สามสิบหกบาทยี่สิบห้า สตางค์ลดลง หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับคิดเป็น สี่จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือช่วงที่สองของรายการนะมาถึงช่วงที่สามของรายการนั่นคือช่วงของข่าวเด่นบจนะครับทีมข่าวของ HOONINSIDE เองนี่ว่าคัดมาสองข่าวนะเดี๋ยวมาอัปเดตเล่าสู่กันฟังเริ่มจากข่าวแรก พิมเพนฮะดีพันพงษ์นะหุ้นใหญ่ อี โฟร์ แอล นะได้เข้าไปซื้อหุ้น อี โฟร์ แอล เพิ่มอีก หนึ่งจุดสี่ศูนย์เจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.เปิดเผยว่าเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมสองห้าหกสี่นาง พิมเพนนะฮะดีพันพงศ์นะครับผู้ผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัท อี โฟร์ แอล เอ็ม นะจำกัดมหาชนหรือว่า อี โฟร์ แอล ได้มีการเข้าไปซื้อหุ้น อี โฟร์ แอล เนี่ยเพิ่มอีกนะฮะจำนวน หนึ่งจุด สี่ศูนย์เจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของของกิจการส่งผลให้ถือครองหุ้น อี โฟร์ แอล เนี่ยเพิ่มเป็น สิบห้าจุดเก้าสอง สิบห้าจุดเก้าสองแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นะของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการนะเรียกว่าเบอร์เบอร์สองนำแบบนี้นะครับเรียกว่าก็ต้องมานั่งดูด้วยว่าหุ้นบนกระดานเนี่ยจะตื่นเต้น จะดีหรือไม่เพราะว่าผู้ถือหุ้นเขาก็เป็นเรียกว่าส่งซิกกัน ไกลๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาสู่ข่าวเด่นบจข่าวที่สอง กลุ่มทิสโก้แจ้งผลงานไตรมาส สองทับหกสี่ นะครับกำไรสุทธิ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก ล้านบาทลดลง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะจากไตรมาสก่อนหน้านะนายศักดิ์ชัย พีชพันธ์นะครับประธานเจ้าที่บริหารกลุ่มทิสโก้เปิดเผยว่าการดำเนินงานของกลุ่มทิสโก้ในช่วงไตรมาส สอง ปีนี้มีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก ล้านบาทลดลง เก้าสิบเจ็ด ล้านบาทหรือคิดเป็น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสหนึ่งของปี หกสี่ นะครับเรียกว่าผลกระทบจากการแพร่ระบาดของ โควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นั้นได้กดดันต่อการฟื้นตัวเศรษฐกิจส่งผลให้รายได้ค่าธรรมเนียมจาก ธุรกิจหลักอ่อนตัวลงนะและทั้งค่าธรรมเนียมธุรกิจนายหน้าประกันภัยค่าธรรมเนียมธุรกิจหลักทรัพย์ และค่าธรรมเนียมจัดการการค่าธรรมเนียมจัดการกองทุนอย่างไรก็ดีค่าใช้จ่ายสำรองนี้ปรับตัวลดลงจากไตรมาสก่อนนะครับเนื่องจากบริษัทมีการตั้งสำรองในระดับที่สูงเพื่อ รองรับความเสี่ยงล่วงหน้าไปแล้วนะซึ่งสอดคล้องกับนโยบายการดำเนินธุรกิจอย่างระมัดระวังมาโดยตลอดแม้ว่าอัตราส่วนสินเชื่อ ด้อยคุณภาพจะขยับขึ้นมาอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าเป็นไปตามกรอบที่คาดการไว้ในขณะที่อัตราส่วนเงินสำรองต่อสินเชื่อด้อยคุณภาพเรียกว่ายังอยู่ที่ระดับที่แข็งแกร่งนะอยู่ที่ สองร้อยสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือช่วงของ ข่าวที่ข่าวเด่นบจในวันนี้ถ้าเกิดชื่นชอบรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบ เรียลไทม์นะครับสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ หุ้น อินไซด์ ดอท คอม นะตรงคอลัมน์ New Feed กดไปเลยครับจุดนี้นะคุณก็จะได้เห็น ข่าวเรียลไทม์ตลอดชั่วโมงการซื้อขายนะสามารถใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจในการลงทุนได้สำหรับรายการ กล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม